สุดยอด ในระหว่างที่นะครับก่อนเข้ารายการเราก็มีการพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับตัวเพลงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องเพลงว่าเราควรจะลงทุนในเรื่องเพลงตรงไหนที่มันดีจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่มึงไม่ควรเอาตัวมึงไปรวมอยู่ในวงเขา นี่แล้วเดี๋ยววันนี้นะน้องๆเขาบีบมาแล้วนะว่าวันนี้เจอกับวงอะไรครับพี่อาร์ต <laughs> นี่กูชอบเลยกูชอบเจอวงอะไรครับพี่อาร์ต
เออเออคลิปหน้าต่อไปคลิปหน้าต่อไป
ไปไปวางยาพี่แกซะแล้ว
เออ
นี่ไงเรนิษรา
อ๋อ กีตามึงลอยเลยตามึงคือไม่มีข้อมูลเลย
มีมีนั่งดูทั้งเมื่อคืนดูทั้งคืนเลยเพลงของเราในวง เอ็ม วี
ชื่อเพลงอะไร
เพลงอะไรครับพี่
อะไรเก่งอะไรนะเก่งเก่งนะเก่งไว้ก่อนอะไร
อะไรเก่งไว้ก่อน
เอ้ยเก่งไว้ก่อน
หลายคนถามว่าอู่ไปไหนไอ้น้ำหกไอ้น้ำหกแล้ว โอ้ย
โอ้ยอะไรกันนักหนาวันเนี้ย
ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย เคยดูรายการของผมปริศนา
มาแล้
แล้
ว
วคนที่กดกดรีโมทไอ้บันไดขึ้นบันไดลงอ่ะพี่อูพี่อู
อ๋อ อ๋อพี่อู๋พี่อู๋จำได้จำได้ครับอ๋อ
อ่า
เขาทำรายการนี้แต่ว่าพี่ส่งเขาไปอังกฤษ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ไปดูบอล
ตอนนี้เปิดฤดูกาลพอดี
ตอนนี้เป็นโรบินฮูดแล้ว
ใช่ใช่
โอ้ยเอ้ย
ตอนนี้ไม่กลับมาตอนนี้ไม่กลับแล้วตอนนี้ไม่กลับ
มาอยู่นู่น ผีน้อยเป็นผีน้อย
เป็นผีน้อย
ปีแล้ว
ผีน้อย
บินไปแล้ว
แคสเปอร์เป็นแคสเปอร์ตอนนี้อยู่ที่นู่นเหมือนได้งานเป็นงานเสิร์ฟร้านอาหารไทยนะไม่ไม่น่ากลับแล้วแต่จริงๆเขากลับมาวันนี้จริงๆเขาถึงแล้วนะแต่ว่า
ครับ
jet lag อูใช้คำว่า jet lag กับออฟฟิศ อูบอกพี่โอ๊ตครับวันนี้อูมาไม่ไหวจริงครับผม jet lag jet lag เย็ดแค่เอาเน็ตอู jet lag นะกูฝากเลยสัปดาห์หน้าไออูมามึงติดแฮชแท็กกูหน่อยนะอู
เออ
jet lag เนี่ยพอพี่อูมาอยู่รายการตะกุกตะกักเลยครับพี่โอ๊ต
ทำไมซึมซึมกันจังเลยวันนี้ไม่ไม่ไม่ง่วง
เจ็ต มันง่วงหนาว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 
ง่วงเหรอไปทำอะไรกันมาวันนี้ไปทำเดินทางไปที่ไหนกันมาบ้าง
หนาวหนาวหนาว โอ้ยช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตเยอะปะ
ช่วงนี้ไม่เยอะครับแต่ว่าทำอัลบั้มครับแต่งเพลงตลอดเลยใช่ครับก็เลยแบบว่า
อ๋อทำงานกันอยู่
อัลบั้มสิบเพลงได้ป่ะครับหรือว่าเป็น อี พี
สิบห้า
ฮะ
ใช่ครับสิบห้าเพลง
อัลบั้มนึงทำสิบห้าเพลงเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับเอามันเลยครับพี่ยอดเอามัน
สิบห้าเลยเหรอ
แสดงว่าเขียนไว้เยอะ
ก็มีที่เขียนไว้ตุนไว้ใช่ครับไว้เยอะมาก
อ่า อู้เยอะนะสิบห้าเพลง
แล้วได้ฟังกันเมื่อไหร่
ๆไม่น่าจะเกินตุลาครับสิ้นเดือนตุลา
อ่ะมาคุยเรื่องเรนิษราหน่อยชื่อวง
ชื่อเก๋มาก
เอาเอาเอาชื่อวงก่อนเลยมาจากชื่อจริงของน้องสบาย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนหนูไม่ได้ชื่อนี้
ไม่ได้ชื่อนี้ค่ะ
หนูมาเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อนี้
เปลี่ยนตอนปีสองค่ะ
เราเปลี่ยนเพราะว่าเรามูไหมเราดูดวงไหม
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
หรือเราชอบเฉยๆ
อยากได้ชื่อ Instagram ที่มันเป็นชื่อแบบว่าเหมือนที่ต่างประเทศเขาตั้งกันนะคะชื่อจริงนามสกุลอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
หรือชื่อจริงปกติที่สั้นๆไปเลยเท่
อ่า
อ๋อโทษนะชื่อเก่าชื่อ
อ่าฮะ
ๆ ปันสิริค่ะ
ปันสิริ
พันศิริอ่าเราเปลี่ยนเป็นเรนิษรา
สิริ
ซึ่งตั้มก็เอาชื่อเรนิษราเป็นชื่อวงเลยเออทำไมถึงเลือกชื่อนี้
รู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ดีครับพี่โอ๊ตเขาเรียกว่าอะไรพอมันไม่เหมือนใครก็
อ่า ชอบเลย
ก็ชอบอ่ะ
แต่ตอนพี่ได้ยินชื่อวงครั้งแรกพี่ก็รู้สึกแปลกนะเราจะรู้สึกเลยว่าเนี่ยวงอินดี้
อืม
เนี่ยคือวงแบบมันไม่ใช่วงที่มาจาก
อืม
mainstream อะเข้าใจปะคือ mainstream มันจะต้องมีความ สมเฮาส์โควาสเกล
ภาภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับ
แบบเข้าใจปะเริ่มมี
อ่าอ่า
สวัสดีครับพวกเราสกุมแคลโคแน่
อันนี้เราทำเพลงด้วยกันมาก่อนแล้วไหมหรือว่า
เออเออเราเป็นวงอื่นมาก่อนป่ะหรือว่าเราเรนิษรานี่คือวงแรกเลย
เออ
ตอนที่ทำด้วยกันมันมีวงที่ชื่อว่า Winter Berry
ซึ่งเป็นแนวเพลง
คล้ายๆนี้นะแต่ว่ามันออกมีความเป็นแปดสิบหน่อยครับเป็นแบบ
คล้ายๆ
แปดสิบ synth-pop อะไรเงี้ยครับ
อ่
อ่า
ใช่
า
แต่ก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าตอนนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรทำเองอะยุคบุกเบิกคอมเครื่องเดียวอะไรเงี้ย
ยุคเริ่มแรก
อ่าแต่ตอนนี้ก็ยังทำเองอยู่นี่
ใช่ ทำเองอยู่ครับแต่ว่าก็อะไรอุปกรณ์มันดี
อืม
อุปกรณ์เพิ่มขึ้น
ขึ้นอ่ะใช่
อืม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 
ใช่
เราลองดูดดูดห้าสองเม็ดหนึ่งไหมเราจะได้ ลุกขึ้นมาไหม
เมื่อกี้ก่อนเข้ากล้องผมยังบอกเลย
มันดูดไม่ได้
ฮะ
มันดูดมันดูดไม่ได้ ไอ้อาร์ต
เมื่อ กี้ก่อนเข้ากล้องผมยังบอกเลยว่ามีใครมีให้ผมสักใครมีให้ผมสัก กาแฟอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้แล้ว
ดูซึมกันเหรออย่าซึมนี่ รอวันอังคารเหรอ
ตกแล้วซึมศิลปินกินกระท่อมกระท่อมก่อนเข้ารายการ
ไม่ไม่คือกินกระท่อมไม่ได้เพราะกระท่อมเดี๋ยวพอมันจังหวะมันหนาวมันมัน
ไม่ได้ไม่ได้ เออ
ปวดกระดูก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 พี่ว่ารู้ได้ไงกระท่อมกินแล้วหนาวครับโอ้โหไอ้เหี้ยพูดถึงกระท่อมกินแล้วหนาวกูเคยเจอกับตัวเลยแต่กูไม่ได้กินนะกูไปกองไปกองตอนนั้นถ่ายหนังโอเวอร์ไซส์เรื่องแรกในชีวิตเลยถ่ายหนังแล้วกูก็ไปถ่ายไอ้ตรงที่ถ่ายมันเป็นเหมือนแถวแถวลำลูกกาคลองสิบกว่าๆเลยมันแบบลึกเลยอ่ะแม่งไปมีต้นกระท่อมอยู่เว้ยแล้วทีมไฟอ่ะลูดมาแล้วเดินทก
ไฟแอร์ลงเงี้ย อ่า
จัดเลย
กันมาเสียงเดินนั่ง
อ่า เต็มเป่า
แล้วเขาก็แจกกันเขาก็แจกกันแล้วแบบระหว่างถ่ายเขาก็ลูดใบเงี้ยเขาแดกเคี้ยวพี่ใบอะไรอ่ะใบฝรั่งเหรอกลิ่นแม่งเขียวๆกูก็ลองว่าโอ๊ตลองว่าตอนนี้ยังไม่ถูกกฎหมายเลยโอ๊ตลองว่ากระท่อมไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ถ่ายตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะมึงเชื่อว่าตอนเที่ยงอ่ะหูยมึงวิ่งเก็บไฟ
อ่า
ไอ้เหี้ยไวสัตว์เลยอ่ะสักพักนึงแม่งถ่ายช่วงธันวาเว้ยพอหกโมงไอ้เหี้ยอากาศแม่งเย็นไอ้สัตว์เสื้อน้ำเงินอ่ะแม่งไปนั่งก่อกลุ่มรวมอย่างเงี้ยนั่งก่อกลุ่มรวมอย่างเงี้ย ก่อกองไฟเลยไอ้เหี้ย
ปวดปวดกระดูก
หนาวหนาวโอ๊ตพี่หนาวพี่พี่เป็นไรพี่หนาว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 อันนั้นก็เลยเริ่มรู้อาการว่าอ๋อแม่งก็ดูมันมันหนาว
เออ เดี๋ยวเราลงลึกประวัติกันหน่อยได้ไหม
อ่ะกลับมาคุยกันต่อ
ขออนุญาตถามพี่ตั้มหน่อยแล้วกัน
เออ
พี่ตั้มนี่บอกว่าเคยประกวดเวทีใหญ่มาด้วยคือเวทีอะไรอ่ะ
Hot Wave ครับ
ฮอตเวฟ
เฮ้ยปีปีไหน
เอทา
ที่เอทามนะนี่ฮอตเวฟก็ประกวดอยู่เขายังไม่ให้เรียกพี่เลยเห็นไหม
เอไทม์คืออะไร
เอทาม
คืออะไร
แล้วมึงบอกมึงประกวดฮอตเวฟฮอตเวฟมันของเอทามไอ้ตั้ม
เราผมไม่รู้เลยผมประกวดแบบว่ามั่วตัว
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยนี่ครับเราเราเราคนไหนแล้วนี่ไงพี่เผือกนี่ไงพี่
อย่างเดียวเลย ให้ผมผม เนี่ย
นี่เผือกนี่คือ
เผือก
พี่เผือกใช่ครับ
ปีสองสองสามปีที่แล้วเองใช่ไหม
ประมาณสิบแปด
สองพันสิบแปด
ห้า
เราคือคนไหน
ที่ที่ถือขาไม้อ่ะ
เราเลยเหรอ
ใช่ครับผมเลยครับนั้นยังผอมๆอยู่ตอนนั้น
โอ้โห
แล้วน้องสบายล่ะหนูเรียนที่ไหนนะ
ศิลปากรค่ะ
ศิลปากรหนูเรียนคณะอะไรครับ
โบราณคดีค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเพลงเลย
เฮียเท่ว่ะ
ไม่เกี่ยว
แล้วเป็นไปเข้าวงการเพลงได้ยังไงคะ
เจอตั้มค่ะเพราะว่าตอน
ครับ
เจอที่ไหนเรา
แรกเหมือน
เอ้ยเอา
เฮ้ย
ไอสัตว์เนี่ยมึงเหมือนอาต่อยมาทุกวันเลย ไอ้เหี้ย
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
เรียนเข้าเข้าปีหนึ่งค่ะแล้วเขาอยู่ดีเขาเหมือนหลักสูตรใหม่ทั้งคู่แล้วก็จับสองสองอันเนี้ยสองคณะนี้มาเรียนด้วยกันเอกนี้แล้วเดินไปเจอบายเห็นบายก็ไปทักเพราะว่าตั้ม
ครับ ใคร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 ทักใครก่อน
หนูหนู
อ่าเฮ้ยนายว่าไง
<laughs> ไม่
ทักเรื่องงานแหละไม่ได้ยุ่งอะไรพวกนั้นถูกไหม
อ่า
เรื่องงานอย่างเดียว
เออ ไม่ไม่มีงานกลุ่มด้วยกันค่ะ
อ่า มึงก็อย่าไปถามจี้น้องดิเหี้ยปากสั่นแล้ว
ตอบโกหกก็ได้นี่บางทีอ่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวนี้พอเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เริ่มแอคร้องเพลงให้เราฟังอะไรอย่างงี้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีไหม
ไม่เราตอนนั้นเรารู้เปล่าตอนที่เราเจอเขาครั้งแรกเรารู้ไหมว่าเขาเป็นนักร้อง
เออเขา เขาบวชฮอตเวฟนะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ไม่ดูทีวีเท่าไหร่ด้วย
แล้วมารู้ตอนไหนแล้วมารู้ตอนไหน
รู้ตอนที่เหมือนคนในเอกตั้มแบบว่าเปิดคลิปแกล้งในในในห้อง
เขาเปิดแกล้งนะเปิดให้ดูใช่ใช่
อ๋อเปิด
แล้วเขามาชวนเรา
เออ
ได้ยังไงอ่ะ
ตอนนั้นตั้มก็มีวงของตั้มค่ะแล้วก็ตั้มก็เริ่มทำเริ่มที่จะทำเพลงเองซึ่งซึ่งช่วงแรกๆของวงตั้มอ่ะตั้มจะลงไปทำเพลงจังหวัดอื่น
อืม
ใช่ใช่ก็คือนั่งรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยกลับชุมพรแล้วก็มาทำรวมตัวกันทำกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ไม่ได้
ครับ
work อ่ะ
มันไม่ได้ work เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ทางที่เราชอบจริงๆแล้ว
เริ่มต้น
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นด้วย ก็ค่อยๆโม่ไปเรื่อยๆจนอ่ะวันนี้ก็มาเป็นเรนิษรา
ใช่
ในแบบที่ทุกคนได้ฟัง
ใช่ครับ
อ่า
อ่าเป็นเมนร้องอันนี้อันนี้พี่ตกใจมากเพราะว่าเพลงมันเสียงแหลมมาก
เหรอครับ
จริงๆ
เออ
พี่ตั้มคือเป็นเสียงหลักแหลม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 ถูกไหมแต่ทีนี้บางคนชอบคิดว่าเป็นเสียงพี่สบาย
ครับ คิดใช่คิดว่าเป็นเพลงเสียงสบายเกือบทุกเพลงเลยคือช่วงแรกๆอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรบายจะไม่ค่อยกล้าร้องเพลง
อ่า ครับ
เพราะว่าเขินเหรอ
เพราะอะไรบาย
เกลียดเสียงตัวเอง
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกเสียงมันแบบเล็กๆอะ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจเพราะอะไรรู้ป่ะครั้งแรกที่พี่ร้องเพลงในชีวิตที่พี่เข้าห้องอัดอ่ะพี่ไม่ชอบเสียงตัวเองเลยเพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์อ่ะ
ครับ เอาจริง
มันทำให้เราได้ยินเสียงเราชัดเกินไป จนเราอีย่าอีย่าอย่างเงี้ย เวลาอัดมาแล้วแบบแล้วแบบอาจารย์ครับแบบอาจารย์อาจารย์
อย่า
playback ให้ฟังทีนึงครับพอฟังไปว้าย เสียงคนเหี้ยคนเหี้ยเลย เฮ้ย ชาวเน็ตกูผ่านจุดนั้นมาจริงๆเออ
แต่ของของพี่กลับกันพี่ชอบเสียงพี่เองแต่พอเพลงออกมาแล้วเนี่ยคนไม่ค่อยชอบคนไม่ค่อยชอบ
ฮะ
มันกลับกัน เออ
อันนี้กับ
พี่ชอบของพี่นะ
จะเขาเรียกใจรักใจรักนะครับพี่อาร์ตใจรัก
อ่ะ มึงสาบานสาบานว่ามึงชอบ
ใจรัก
ไอเพลงเมื่อกี้มึงเชื่อไหมกูแต่งมาปีนึงนะกว่าแม่งจะมาร้องอ่ะ ไอ้เหี้ยกว่าจะมาแม่งมาแล้วก็เหี้ยไปยืนเกาไอ้เนี่ยไอ้ห้องอัดอ่ะมันจะเป็นบุ
ห้องมันแคบ
อ๋อเป็นโบเป็นโบอ่ะ
อ่ะมันจะเป็นบุเป็นบุอ่ะ
อ่า
มือค้ำอย่างเงี้ยเกาอย่างเงี้ย แล้วก็ของตายทีไอ้เหี้ยแล้วพวกกูกับซาวเอ็นก็พี่นะพี่ฟังทำไมมีเสียงจีเออเจนเหี้ยเสียงจีไม่มึงไม่ดีไม่ได้สัตว์สภาพเนี่ยเหี้ยดูกล้องวงจรปิดมือมันอยู่อย่างงี้มือมันอยู่อย่างงี้ เที่ยงของกู
เราไม่รู้ว่านักร้องเวลามันเปล่งเสียงมันต้องออกจากตรงไหนไงเราก็เลยพยายามแบบดันข้างเพื่อให้มันให้ตรงนี้มันโล่งไง
ติ๊กต็อกเกอร์ เออ เออ
เราก็ไม่รู้เราก็ดันไม่เฉยไม่รู้มันมันเข้าอ่ะ
แต่ว่าจริงๆถ้าหนูฝึกร้องไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นนะฟังเสียงตัวเองบ่อยๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะชินเอง
มันจะชิน
มีอยู่หนึ่งเพลงตอนนี้จะร้อยล้านวิวแล้วเพลงอะไรฮะ
ผู้ถูกเลือกให้ตีลังกากลับหลังไง
พี่ทุกพูดถูกเรื่องตีลังกากลับหลังไอ้เหี้ยนั้นเราดอฟนะ
ลูก
เอา เอ็ม วี
อ่า
มันเรียกว่า เอ็ม วี ได้เลยเหรอครับอันนี้
มันเป็น จะเรียกว่า เอ็ม วี ได้ไหม
เออ
ได้ดิเมื่อกี้สบายใจได้นะเขาเรียก เอ็ม วี ได้เพราะมีคนบอกว่าขนาดของพี่ยังเรียก เอ็ม วี ได้เลยขนาดของพี่ยังเรียก เอ็ม วี ได้เลย
ของมึงนอนเฉยๆยังเรียกมิวสิกวิดีโอได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นอันนั้นก็ไม่ต่าง
ชื่อเพลงของวงส่วนใหญ่มาจากคำในโซเชียล
อ่าแล้วทำไมเราข้ามภาษาอังกฤษอ่ะ
ครับ
ทำไมเราข้ามภาษาอังกฤษอ่ะทำไมเราข้ามเราข้ามเราข้ามคำภาษาอังกฤษไปอ่ะฮะในในสคริปต์มันมีภาษาอังกฤษด้วยเพื่อน
ชื่อเพลงของวงส่วนใหญ่มาจากควอตี้
นี่
ใช่ป่ะ
ครับผม
น้องอาจจะคิดว่าพี่แกล้งพี่อ่านไม่ออกลูกพี่อ่านไม่ออกลูก
<laughs>
อ่านว่าอะไรครับ
โค้ดไหมคะ
โค้ดโค้ดเออคำคมเป็นเหมือนคำคมในโซเชียล
โค้ด อ๋อ quote โอ
คำคม
อ่า
เค คุณจะไปแคร์เหี้ยอะไร
<laughs> ต้องเน้น
ไม่อันนี้ชื่อเพลงนะ
ต้องเน้นด้วยครับต้องเน้นด้วย
อันนี้ชื่อเพลงอันนี้ชื่อเพลงชาวเน็ต
ต้องเน้นชื่อเพลงชื่อเพลงครับชื่อเพลง
ผมไม่ได้ว่าอะไรพวกคุณนะ
ไอ้อาร์ตไม่ได้ด่านะ
ใช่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 
ไอ้อาร์ตไม่ได้ด่าไอ้อาร์ตไม่ได้ด่า
เออ
ชื่อเพลงของเขานะ
ใช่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 
ชื่อเพลงเขาคือชื่ออะไรชื่ออะไรเพื่อน
คุณจะไปแคร์เหี้ยอะไรคุณจะไปแคร์เหี้ยอะไร
นี่นี่อันนี้ชื่อเพลงแล้วก็ไอ้คำนี้เหมือนกันคือผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ครับผม
ก็คือคำคำคมในโซเชียลเหมือนกัน
จริงๆอ่ะมันไม่มีนะครับคำพูดถึงเรื่องให้ผิดหวังเราสองคนน่าจะเป็นคนสร้างคำมาเลยมั้ง
อืม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แบบประดิษฐ์คำขึ้นมาใหม่
ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่
พี่ไปเจอคำคมหนึ่งพี่ฝากเขียนเพลงได้ไหมมปหอรมปอันนี้เป็นคำคมของพี่เองพี่
ไม่ต้องแปลเนาะ
ฮะ
ไม่ต้องแปลหรอก
<laughs> มันดูน่ากลัวไงไม่รู้
พี่ไปเจอในโซเชียลพี่ไปเจอในโซเชียลพี่ไปเจอในโซเชียล
เพราะตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่มีใครแปลเลยเอออย่าไปแปลเลย
มึงเชื่อกูไอ้สัตว์มีคนแปลออกคนแปลออก
นี่เขาบอกว่าเรนิษรานี่คือเขียนแต่เพลงเศร้าแต่ชีวิตจริงของคุณสองคนคือคุณ in love กันนี่ทำไมถึงมีแต่เพลงเศร้าอ่ะ
ผมพูดในผมก่อนแล้วกันผมว่าเออเราเป็นคู่รักที่เหมือนเจออะไรแย่ๆมาเยอะก่อนที่ก่อนที่จะตอนที่จะมาเป็นแฟนกันนะครับ
จริงเหรอ อะไรแย่หมายถึงว่าคนอื่นทำแย่ใส่เรา
คนอื่นทำแย่ใส่
อย่างเช่น
อ่า
วันนี้ไหม
เอ้ยไม่ใช่
ลึกๆกูไม่สบายใจเลยกับการที่แขกนั่งนิ่งขนาดนี้ กูทำอะไรผิดหรือเปล่า
ตอนมัธยมอย่างเงี้ยก็จะก็จะโดนเขาเรียกว่าอะไรทุกคนแหละผมว่าโดนโดนแกล้งโดนบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
โดนแกล้ง พวกพี่โดนประจำ
สบายเอนแล้วนอนพักนี้ได้ลูก นอนได้ลูก
หลับแน่
พักนอน
เฮ้ยไอ้เหี้ยดีๆสัตว์สักพักเดี๋ยวหลับจริง
นอน
ด้วยความที่มันเป็นคู่
คุณตัวติดกันตลอดเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ครับตัวตีกันตลอด
คุณแม่ก็ติดตลอดเหมือนกันถูกไหมมามาทุกงานเลย
ใช่ใช่ครับคุณแม่คุณพ่อ
คุณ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 พ่อก็คือตามไปทุกงานด้วย
คุณพ่อใช่ครับก็ขับรถขับรถไป
ดูแล โอ
นี่คือคุณพ่อคุณ
ใช่
้
แม่ของตั้ม
เฮ้ยของสบายครับ
ออกของสบาย
ใช่ครับ
อ่าน่ารักมากเลยอ่ะโหตามไปทุกงานเลยเชื่อไหมฮะพ่อแม่ผมไม่เคยไปเลยฮะเคยไปเลยฮะสักงาน ใช่ครับปล่อยตัวปล่อยใจสบายๆครับผม
<laughs>
คิดได้สองอย่างนะเป็นห่วงลูก
เออ
กับไม่ไว้ใจตั้มไม่ไว้ใจตั้มนะ ถูกไหมคิดได้สองอย่าง
ไอ้ยาเขาไว้ใจสิเขาอยู่มาขนาดนี้แล้ว
ฟังเพลงพี่ตอนก่อนเข้ารายการแล้วในใจลึกๆอยากเอาไป cover ดูไหม
อุ้ย
เพราะนะฮะเมื่อกี้เพราะนะ
แต่อย่า cover นะพี่ขอ
แต่ผมสะดุดกับไอ้นี่ไงมิวสิกวิดีโอ <laughs> พยายามจะดูว่าแกจะขยับตอนไหน
แหมอำกูใหญ่เลย
เออเอามามาเรื่องเพลงใหม่หน่อยพี่อาร์ต
ครับเพลงใหม่วันนี้ที่จะมาบอกทุกคนคือเพลง
<laughs> วันนี้เธอเก่งมากแล้วครับเพลงใหม่เรา
อ่าอันนี้เอามาจากเอามาจากคำคมอีกไหม
อันนี้เหมือนเป็นคำติดปากของพวกเราปะ
อ่าเหมือนชมกันเองให้กำลังใจกัน
แบบว่า ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้เธอเก่งมากแล้วเนื้อหาเกี่ยวกับ
ก็ตามเพลงเลยฮะแบบว่าเออผิดหวังอะไรมาอย่างเงี้ยแต่แต่มันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราพูดให้แฟนคลับ
อืม
มันเหมือนกับว่าให้แฟนเพลงฟังแล้วพูดกับตัวเองอะ
อืม
ว่าแบบเออผ่านอะไรมาบ้างวะชีวิตนี้ผ่านอะไรมาบ้างเออเก่งมากแล้วแหละที่ผ่านมันมาได้อะไรแค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะ
อ่า อ่าโอเค
ใช่ครับ
ให้กำลังใจตัวเองบ้าง
ประมาณนั้น ใช่ครับให้กำลังใจตัวเองบ้าง
อันนี้ที่บอกว่ามันเป็นเพลง positive เริ่มจะบวกแล้ว
ใช่ใช่เริ่มจะบวกครับ
แต่ก็ยังพูดถึงเรื่องความผิดหวังอยู่แต่เราผ่านมันมาได้แล้วนะเว้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
หมีเมาส์มอยเป็นข่าวครับช่วงนี้พี่สบายกับพี่ตั้ม
นี่ นี่นี่นี่เราเคยไปนวดกันไหมเราเคยไปนวดกันไหมนวดไทย
ครับผม ยัง ยัง ยัง
ไม่ชอบนวดไทยนวด
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยร้องสิ
โอ้ยพวกพี่นี่คือ
โอ้
เอ้ยทำไมกูพูดว่าพวกพี่แล้วมันดูแปลกๆวะ
<laughs>
นวดพี่พวกพี่นวดจริงๆ
นวดจริง ๆ
ใช่
นวดจริงๆนวดแบบแผนโบราณนวดอะไรอย่างเงี้ยเออพวกพี่ชอบไปนวดแล้วมันก็
นะนวดจริง ๆโอเคครับได้ อาโอเค
ใช่
เราก็จะเห็นชุดที่เขาให้เปลี่ยนอะตามร้านต่างๆมันจะมีทั้งไอ้ผูกเชือกบ้างบางทีมีก็ยางยืดบ้างแต่เขาบอกว่าชุดนวดนี้พีคมากเพราะว่าแต่งตัวไปนวดยังไงให้เหมือนอยู่ราชทัณฑ์นี่เป็นไงใช่ปะ
เออใช่เหมือน
เออว่ะใช่เลย
เหมือนชุดราชทัณฑ์จริงๆ
ใช่สัสๆแดนไหนอะพ่อ ไอ้เหี้ยแล้วที่ตอกเมื่อแฟนพาฉันไปนวดโอ้โหเหี้ยแล้วเงาลูกกงเงาลูกกงตัวใช่เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วเตียงเขียวด้วย
เตียงตึกเขียวอะไรได้หมดเลยอะ <laughs>
<laughs> ได้ feel นักโทษ
ราชทัณฑ์สปาเหรอ
แต่เท่าที่เคยเห็นก็เป็นอย่างงี้นะครับ
เลย
ที่เป็นราชทัณฑ์อะ จะคล้าย ๆ อย่างงี้นะ
ปกติเตียงมันจะไม่ใช่สีนี้
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้มันเหมือนเตียงผ่าตัดอะ
<laughs>
จริงมันเหมือนเตียงผ่าตัดจริงปกติมันจะเป็นแบบเหมือนผ้าไทยอะหรือไม่ก็เป็นเป็นยางไปเลย
อืม
มีคนถามวันนี้เขา
ถูกป่ะ
service นักโทษเหรอครับ
<laughs>
ครับ
แดนแรกรับครับ
ครับ
ครับผมครับผมบางขวางโซ่ประกวดครับผมสังกัดราชทัณฑ์ครับ
บางขวางส่งเข้าประกวด <chuckles>
เขาบอกว่าแฟนสาวเนี่ยเห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าเมื่อฉันพาแฟนไปนวดแต่ชุด
อ่า
feel นักโทษมากนวดดีนะเธอชุดเอยเบาะเอยแสงลอดตะแกรงเอยคิดดีไม่ได้เหมือนนอนในห้องขังแล้วนวดเลย
ขอบคุณรูปภาพจากกระปุก ดอท คอม นะครับแล้วก็ TikTok พลอยลดา
ครับ ลาดา
ยี่สิบห้า ครับ
ครับปกติที่พี่โอ๊ตกับพี่อาร์ตไปนวดเตียงเป็นยังไงครับ ข่าวทั่วไปนะ ถ้าถ้าพวกพี่ไปนวดเตียงข่าวทั่วไป
ใช่
เอาเสื้อไป
มันก็
แต่ว่าพวกพี่จะเป็นนวดแผนซ้อนแผน
มันจะเป็นรูเนี่ยเอาหน้าลงไปไง
อ่าใช่
ใช่
อ่าใช่แต่ว่ากูเป็นคนไม่ชอบเอาหน้าลงไป
แล้วมึงเอาอะไรลงไปเหรอแล้วมึงเอาอะไรลงไปเหรอ
บายรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย
<laughs>
เฮียเตียงรีดนมเหรอ
นี่น้ำวัว <laughs> มอ
ว้า วข่าวต่อไปพี่อาร์ต
ควันหลงวันแม่ครับ
ครับ
นะผ่านมาแล้วไม่กี่วันสำหรับวันแม่นะเรามาดูควันหลงวันแม่กันบ้างลูกหลายคนโพสต์รูปเอาดอกมะลิไปไหว้วันแม่กัน
ครับ เออ
จะบอกว่าไม่ได้มีแค่คนนะมันมีอีกชนิดหนึ่งที่ไปไหว้แม่กันด้วย
เออ
ฉันเรียกว่าอะไรเรียกว่าชนิดหนึ่งดีกว่านี่
<laughs>
โอ้แมว
แมวฮะ
น่ารักเกิน
เชียน้องส้ม
อืม
น่ารักว่ะ
เอาพวงมาลัย
พุงอย่างใหญ่อะ
คล้อง
เอามันทำยังไงวะน่ะมัน
<chuckles> ยัง ยังอ้วน
มันไม่ไหวหรอมันอ๋อน้อง
โอ้ย
เขาจับเขาจับ
แมวมาไหว้ เฮ้ยที่กูหน้าหมากูไหว้บ้างว่ะไม่ได้ไม่ได้หมากูแดกดอกไม้
<laughs> อ๋อ
หมากูแดกดอกไม้หมดแน่
แสดงความกตัญญูด้วยการไหว้คุณแม่
โอ้โอ้ไอ้นี่น่ารักเออ
เฮ้ยโอ้โหนี่
ทองทองไม่เคยไหว้กู
<laughs>
มีแต่กัดกูเท่านั้นเลย กัดกูเท่านั้น
ขอบคุณรูปภาพจาก Facebook เหมียวน้อยนะครับ
ครับผม
คุณเอ็ม
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ็มเราแต่งตัวจัดเหมือนกันนะ
เพิ่งกลับมาจากออฟฟิศครับ
อ๋อ
นี่เราแต่งตัวงี้ไปออฟฟิศเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์หรือปั่นจักรยานปะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
อ๋อถึงว่ามันมีแว่นกัน
อ๋อเลยใส่แว่นด้วย
ไม่กันลม <chuckles>
ลม คือเอ็มตอนนี้ในคอมเมนต์น่ะไม่มีใครเรียกเอ็มว่าเอ็มเลยนะมีแต่คนเรียกเอ็มว่าโจ๊กไอศครีมนะโจ๊กไอศครีมนะ
ครับ
ตอนเนี้ย เออมีคนเคยทักไหมว่าเหมือนพี่โจ๊กไอศกรีมมีปะ
มีเหมือนบอกว่าเหมือนหลายคนอยู่ฮะ
มีมีบอกเหมือนใครมั่ง
เหรอมี ใครมั่ง
เหมือนเปิ้ลนาคอน
อ่า
เออ
เปิ้ล
เหมือนเป้เป้ไฮล็อก
อ่า
เฮ้ยเออพี่เป้ล็อก
เออ
เหมือนก้องห้วยไร่
แต่เหมือนพี่เป้ล็อกจริงจะได้
เหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองยกเว้นตัวเอง
เออ
<laughs> เออเอาวันนี้อยากคุยอะไรกับพี่ๆเรนิษราครับ
จริงๆก็ฟังพวกสัมภาษณ์เรื่องเพลงไปเยอะแล้วฮะแต่ก็เลยอยากถามเรื่องพวกเห็นแต่งตัวกันแบบว่าจัดจ้านก็เลยแบบ
อ่า
อยากรู้ว่าปกติไปช้อปปิ้งที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่าเออเออดี
เออเออเออเผื่อคนอยากใส่อยากแต่งตามเก๋
ปกติถ้าจะเอาที่แบบว่ามีเอกลักษณ์จริงๆแบบเอาไว้ออก festival ที่ไม่ซ้ำคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นในกลุ่ม
ๆครับ
Facebook ค่ะตัวละประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทไม่ถึงร้อยหนึ่งค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบว่าวินเทจเลยค่ะ
ฮะ เสื้อผู้หญิงเหรอครับราคานั้นแล้วเสื้อผู้ชายราคานั้นปะ
ใช่ มันเป็นกลุ่มของผู้หญิงค่ะกลุ่มของผู้หญิงค่ะ
อ๋อขอโทษครับ
อ๋อ
ไม่ <laughs> ไม่
นี่ก็ไม่ได้
ไม่ไม่ใช่
ขอโทษนะเอ็มขอโทษนะพี่ไม่รู้ว่าช่วยเอ็มได้หรือเปล่าเนอะตรงนี้เนาะขอโทษทีขอโทษทีอ๋ออ๋อ
ไม่ก็อันเนี้ยมันฝั่งผู้หญิงฟังไงเออ
ไม่ไม่ไม่
เสื้อผ้าผู้หญิงถูกมากเลยขนาดนั้นเลยยี่สิบสามสิบบาทเองเหรอ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วหนูก็ซื้อมาให้ตั้มใส่ด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ผมผมชอบใส่
อ๋อไซส์
ใส่
เสื้อผู้หญิง
เดียวกันน่ะ
เสื้อไซส์
ใช่ใส่เสื้อไซส์
ใช่ค่ะ
เดียวกันอ๋อ
เดียวกันใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นวินเทจมือหนึ่ง
มือสองค่ะ
อ๋อมือสอง
มือสอง และไอ้พวกไอ้พวกอ
ใช่
c เซสซอรี่ล่ะไอ้กระจุกกระจิกที่หนูไปหามาแต่งนี้ล่ะ
accessory ส่วนใหญ่หนูจะซื้อใน SHEIN ค่ะ
แล้วก็มา adapt เอา
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่า
แล้วหนูออกไปเดิน
Shopee อะไรอย่างนี้ไม่เดินค่ะร้อนไม่เดินค่ะร้อน
ไม่ ไม่เดินช็อป
ไม่เดินครับ
ไม่
ไม่เอาเลยเดินเจอแดดไม่ได้เลยไม่เอาเลยไม่สู้เลย
ใช่
แสดงว่าถ้าไม่ได้ทำงานคือเราจะอยู่บ้านอย่างเดียวเลยเหรออยู่กับแมวเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้คือฝืนใจออกมาเลย คือแบบ
วันนี้คือทำงานไง
อ๋อทำงาน
พูดความจริงซะแล้ว
ทำงานเออทำงานทำงาน
วันนี้ต้องทำงาน
อ่าอ่าอ่าแล้วอย่างของตั้มล่ะ
เออ
ผมไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าครับใช่สบายเลือกเลยผมก็ใส่ใช่
เอาเหรอ
ก็ใส่ด้วยกันเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับบางทีก็จะขโมยสลับกันใส่ใส่ได้
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
ใช่ครับ
เออทีนี้ลำบากลำบากตั้มแล้วว่าจะไปซื้อไซส์ยังไงมันมีไซส์แบบใหญ่ๆไหมคะ
ดี
เอ่อถ้าเป็น SHEIN มันจะเป็นแอปค่ะแอปแอปของออกแนวเหมือนคนจีนหน่อย
อ่า อ่ะครับ
ครับ
แล้วมันจะเลือกไซส์ได้มันแต่มันจะเป็นมือหนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วถ้าวินเทจล่ะตาดีดูเอา
อ๋อ
ค้นเอาแล้วก็ถามแม่ค้าเอาค่ะ
แต่ว่าวินเทจมันหาเสื้อตัวใหญ่ยากเนอะเออ
เคยไปเดินตึกแดงกันไหมครับ
เคยไปค่ะแต่แต่ว่าไปตอนนั้นเพลงยังไม่ไม่ดังก็เลยไม่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อย่างของคุณเอ็มนี่คือช็อปที่ตึกแดงเหรอ
ใช่ครับไปจตุจักรบ่อยครับ
ลองยืนให้ดูเต็มตัวได้ไหมฮะอยากดูว่าการแต่งตัวตอนวันเนี้ย
ไม่มีคนบอกว่ารบกวนลุกขึ้นมาหน่อยครับถ้าข้างล่างเป็นบ็อกเซอร์ฮาเลยครับเพราะเหมือนเพราะเหมือนพี่เตฟานครับ
จอดจอดจอด
เผื่อจะได้เห็นด้วยจะได้กดเก้าครับ เอาจริงนะถ้าสมมติว่ามึงบอกมึงเป็นแฟนเพลงเรนิษราแล้วมึงแต่งตัวเหมือนกูเชื่อนะ
ใช่
มึงกลมกลืนนะนี่มึงแต่งตัวไปคอนเสิร์ตแล้วใส่ชุดนี้ได้เลยนะ
ชัดเลย มีคนถามแว่นแว่นเจ๊ไฝซื้อที่ไหนล่ะครับ
มันขับมอเตอร์ไซค์มันคือแว่นกันลม
ไม่กับ <laughs> ไม่กันล้ม
เจ๊ไฝเขากันน้ำมันทอดไข่
อันนี้ผม
ไอ้อาร์ต
มันมีคนข้อความหมวกแว่นเจ๊ไฝ
ครับผม
อ๋อสรุปเจ๊ไฝวินเทจเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขากันน้ำมันเขา
ไง จะไป
อ๋อโอเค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 
ทอดไข่ มีคนบอกว่าชอบหน้ากากแอร์สีเหลืองมากเลยครับซื้อแต่งที่ไหนครับชุดแต่งนี้ครับ
ครับ
โอ้ย
พวกมึงนี่นะ กูเดี๋ยวจะบล็อกมึงให้หมดเลยนะไอ้พวกเนี้ยมันเก่ามันเลยเหลือง
เขาใช้มานาน
เขาไม่ได้ไปซื้อมาแต่ง
เออแอร์วินเทจเหรอเนี่ยสรุป
เอ้ย
อ๋ออ๋อวินเทจถึงแอร์เลยแอร์ก็วินเทจ ชอบแต่งตัววินเทจ
เออแอร์วินเทจอะ
ก็ แอร์ไม่ได้ซื้อมือหนึ่ง
ใช่
ซื้อแอร์มือสองมาเพราะว่าอยากให้ห้องวินเทจ
แอร์
เย็นเหมือนกัน
แอร์ตึกแดงเนี่ยครับ
แอร์
แอร์ตึงแดง
พี่ก็ซื้อแอร์ตึกแดงใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
เปิดให้เย็นก็บุญแล้วครับ
เออ
ครับผม
เปิดวาร์ปพี่เอ็มหน่อย
มาพี่เอ็มหน่อยมา
เอ็มรีแบล็กเหรอ
เราร้องเพลงด้วยเหรอเรา
โอ้
อ๋อเคยมีเพลงกับอาร์มอยู่ครับเป็นเพื่อนกันเพลงฟิวฟิวเพลงรังสิตแดน
อ๋ออาร์มโอฮาน่าเหรอ
โอ
ใช่ใช่ครับเป็นเพื่อนเพื่อนกันอยู่บ้านเดียวกัน
้ ผมผมเคยฟังเพลงนี้ครับ
ไอ้เหี้ยใน เอ็ม วี มึงดูกวนตีนมากเลยเนี่ยเอ็มชอบว่ะ
ครับก็
เยเด้อโคตรตึง ไอสัตว์จังหวะมองกล้องนี้โคตรตึง
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
รังสิตแดนครับ
แล้วฟิวเจอร์แก๊งไม่ใช่แบบแก๊งแบบในอนาคตนะไอสัตว์
แก
อ่า
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่แหละ
ฟิวเจอร์พาร์คสิ
ใช่ใช่
ฟิวเจอร์แก๊ง
ฟิวเจอร์แก๊ง
ใช่ใช่ใช่
แหมเวลาเราถ่ายรูปผู้หญิงเราดูเราดูกลมกลืนเนาะ
ใช่ครับ happy ครับอันนี้น้องอันนี้รุ่นน้องครับรุ่นน้องประกวดมิสเซ็กซี่
รุ่นน้องหรือแฟนเอาพูดดีๆ
รุ่นน้องครับรุ่นน้องครับไม่ไม่มีแฟนฮะ
เก็บรูปไว้ birthday สวยแล้วสวยอีกร่ำรวยด้วยตัวเองค่ะนี่มึงหวัง
ผมไม่ได้ ผมไม่
มึงหวังเอ็มลึกๆมึงชอบเขาโอ้โ
ผมไม่ได้
โอ้ฟ้าบ้านใหญ่มากเลย
ห น้องฟ้าอยู่อังกฤษนะฮะ
สวัสดีครับคุณฟ้า
ค่ะ
background
อ่าสงสัยสายเมื่อกี้ทักแอร์เหลืองแน่เลยหนูใส่ฟิลเตอร์เลย
ครับ
ใช่
จัดจัดป่าเขียวมาเลย <laughs> จัดป่าเขียวเลย
ฟ้าอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองค่ะ
ติดตามเรนิษรา มานานยัง
ก็ประมาณเกือบปีค่ะ
อะไรไปโดนตกตรงไหน
เออ
ฟังแล้วแบบอินมากเลยค่ะ
เพลงไหนที่เรามันโดนใจเราที่สุดอะ
อืม
เพลงเหตุการณ์บังเอิญค่ะ
เราฟังวันนั้นปุ๊บแล้วเหตุการณ์มันตรงกับชีวิตเราเลยเหรอหรือว่ายังไงคะ
เปเวอร์ค่ะ
อื
อื
เล่า
ม
ม
สิเล่าสิ
เล่าสิ
มันยังไงสิเออ
มันเป็นยังไงหนูไปเจอใครอะไรยังไงซิไหนเล่าซิลูก
เล่าสิ
จำไม่ได้แล้วค่ะจำไม่ได้แล้วค่ะ
อ่า
อ่าโอเคเพราะมันบังเอิญอะเนอะมันก็เลยไม่จำอะไรไม่ได้เฮ้ย
เออ
<laughs>
ปวดหัวแต่ละคน
คือจะโยนก็โยนเลย
ครับผม
ครับ
ครับผมอ้าวมีอะไรอยากคุยกับเรนิษราคะเชิญเลยค่ะ
โอเค
เออ
ก็จะแบบเวลาอยู่ด้วยกันสองคนนะคะเป็นยังไงบ้างอยากรู้นิสัยแปลกๆทั้งสองคนเลยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ค่อย
คือถ้าเราดูเผินๆก็จะเป็นคนเงียบๆดูไม่ค่อยมีอะไรถูกไหมแต่จริงๆแล้วลึกๆเวลาคุยกันอยู่สองคนเนี่ยมีอะไรแบบแปลกๆบ้างไหม
อ่า อ่า สมมติผมพี่กับพี่อาร์ตอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันเงี้ยก็จะปกติแต่ถ้าสักไวน์สักสองแก้วแล้วแวว
อืม
เฮ้ย
ตาพอเริ่มเปลี่ยนพี่จะรู้แล้ว
อ่า
ใช่
ว่าวันนี้จบไม่สวยว่าวันนี้จบไม่สวย พี่จะเริ่มรู้แล้วพี่จะเริ่มรู้แล้วว่าวันนี้ไม่ใช่อย่างที่เราคิด
<laughs> เละแน่นอน <laughs>
พี่คือผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังแน่นอนพี่รู้เลยพี่รู้เลย
ถ้าไม่เชื่อจบแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบว่านิสัยแปลกๆนะบายจะมีแบบนอนคว่ำอะไรเงี้ยนอนเหมือนหนอน <laughs> บายชอบนอนเหมือนหนอนนี่ นอนแบบนอนคว่ำใช่นอนแบบว่าอย่างเงี้ย
คว่ำ
อย่างเงี้ยเข้าใจว่าเหมือนเอาหน้านอกแบบแบบ
เอาหน้าตรงไปตรงหมอนอย่างเงี้ยเหรอแล้วหนูหายใจออกเหรอ
ไม่หนูหนูเอา
แต่ว่านอนข้างหน้ามันหันข้างครับ
เอา
อ๋อ
แล้วแบบตัว
<laughs>
ตัวคว่ำ
มันแข็งมากแค่ตัวมันแข็งแข็งอ่ะ
ตัวคว่ำแต่ว่าหน้าเบ้ออกอย่างงี้ให้มันหายใจออก
ใช่ใช่ครับ อ๋อแล้วก็ชอบเวลานอนชอบทำหน้าแบบฮิปโป
ฮะ
อ้าว
ดีๆนะใจเย็นนะเอาบางบางเรื่องก็ไม่ออกมาก็ได้นะ เออ
อายทำไมคนเยอะ
<laughs>
<laughs> ก็คือเป็นอย่างเงี้ยบายชอบทำอย่างเงี้ย
อ่าตอนหลับไปแล้ว
ตอนนอนอ่ะ ตอนหลับไปแล้วใช่หลับไปแล้ว
แต่จริงๆจะตั้งแต่เตรียมนอนจะทำหน้าแบบนั้นก่อนนอนค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่
ทำไมอะ set set up ก่อนเลย
<laughs> ไม่เพราะเพราะไม่วันไหนที่หนูลืมแล้วน้ำลายจะเต็มหมอน
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เม้มก่อนนอนอย่าง
กันกัน
ใช่ใช่
เงี้ยเหรอ
ไว้ก่อนกันไว้ก่อน
เหมือนแบบทำให้ปากเป็นสุญญากาศอย่างนั้น
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแล้วตอนเราหลับไปแล้วอะเรา control มันได้เหรอ
ไม่ได้
หนู control ไม่ได้หนูก็เลยนอนคว่ำแล้วก็เอาหมอนทับไว้ไม่ให้หน้าขยับค่ะ
อ๋อโอเครู้แล้วว่าไกลจะล่วงแล้วงึบ อย่างนี้เลยเพื่อจะให้หมอนเนี่ยมันกดกดไว้แบบ มันก็จะไม่ไหลออกมา
<laughs> ใช่
ทำให้ set up มาเลย
เอ้ยอันนี้ อันนี้เข้าใจได้นอนน้ำลายยืดพี่ก็เป็น พี่พยายามนอนเอาหมอนหมอนข้างอะชนไว้อย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ล็อกหน้าไว้
เพื่อให้เออล็อกหน้าไว้แล้วหายใจจมูกอย่างเดียว
โอ้
สุดท้ายก็กระจายกระจาย คุมไม่ได้อะตอนนอนอะ
ของกูนอนอ่ะมือต้องซุกใต้หมอน
หมอนตัวเองเหรอ
คุณหนังอย่างนั้นอ่ะ
หมอนรถไฟหมอนรถไฟ กูชอบกูชอบกูอยากชอบรถไฟ วิ่งผ่านนิ้วกู หมอนกูสิ
ในใจคิดแค่คนข้างๆเองนะเนี่ย
อ๋อครับผมได้ไปหมอนรถไฟเลยใช่กูเล่นสุดเลย
ไปฉีกเลย
ใช่กูฉีกเลยมึงหวังให้กูตอบแบบนั้นเดี๋ยวเช้าเนี่ยมันสปินต่อไม่ได้หรอก
มีไหมล่ะของพี่ตั้มอะ
เออมีไหมมีไหม
ตั้มจะมีแบบว่าแปรง
เมื่อกี้เขาเผาเรานะอย่าไปยอมนะ
แปรงฟันวันละสามสี่ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อู้
อุ้ยทำไมอะติด
อ๋อ
เดินวนอยู่
รากฟันเหรอ
ไม่รู้ครับผมเป็นคนแบบว่าเหมือนพันธุกรรมที่บ้านจะแบบหินปูนเยอะอะ
อ่า
ใช่ครับก็เลยแบบว่าแปรงฟันตลอดเลย
รักษาความสะอาด
ใช่ครับแปรงฟันขัดขัดขัดอะไรเงี้ยไหมขัดฟันขัด
อ๋อ
ทานข้าวทีเราก็เอาละ
ตลอด ใช่ครับทานปุ๊บก็เอาละทานปุ๊บก็บ้วนละทานปุ๊บก็
อ่า แต่ว่ามันเป็น
เป็นอย่างนั้นแล้ว
นิสัยที่ดีนะ
เออ
มันทำให้เราปากสะอาดตลอดเวลามันจะเหมือนคนดัดฟันไง
อืมครับ
คนดัดฟันที่เขาเวลาทานข้าวเสร็จเขาต้องแปรงต้องแคะ
แต่แต่ตอนหนูยังไม่ถอดเหล็กบางคืนหนูก็ลืมแปรงฟัน
เศษอาหารออก พี่รู้แล้วตอนนั้นอะเหล็กมันดันเราเลยน้ำลายไหลแต่ตอนนี้ไม่มีเหล็กแล้ว
ก็ยังไหลเหมือนเดิมก็ยังไหลเหมือนเดิม
โอเคไหมคุณฟ้านี่
ฟ้า
ฟ้าอยู่ไหมฟ้า
ฟ้า ฟ้าอยู่เราหรือเปล่า
เมื่อเมื่อกี้
ฟ้า
ฟ้า
เมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่าเน็ตวินเทจมากครับเน็ตวินเทจมากครับ <laughs> ผมก็โคตรชอบเลยโคตรชอบเลย
ฟ้ากลับมาแล้วอ๋อฟ้า
ฟ้าได้ฟังไหมครับเมื่อกี้เรื่องของพี่พี่ตั้มกับพี่บาย
ฟังค่ะจับใจความว่าไม่แปรงฟันนะคะ
อ่า
เฮ้ย <laughs>
ฟ้ามีอะไรแปลกๆไหม
ก็ส่วนมากก็บอกหมดเลยค่ะก็ตดบ้างอะไรบ้าง
ตดไม่แปลกนะ
สดในไม่น่าแปลกนะ
ไม่แปลก
เมื่อกี้พี่ก็ตด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs> มึงดูสบายสบาย
แล้วนั่งข้างด้วยนะ
เมื่อกี้พี่ก็ตดสบายหันเงี้ย
วางยา
พี่พูดจริงๆที่บทกับเก้าอี้มันเงียบแล้ว อุ้ย
อุ้ยโอ้โหเซ็กซี่
ใช่
อืม
ชอบนะเพื่อนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะมากเฮ้ยพอสอเกาหลีมาก
อืม อืม
เลิศนะว่าไป
<laughs>
Korea King สุดๆเฮียนะกระทะ โอ้โหฟ้าเล่นปืนด้วยลูก
ค่ะ
เออวันหลังบอกก่อนนะผู้พี่จะได้ไม่ต้องแซว
ใช่ใช่ใช่
บ้านต้นไม้เยอะขนาดนี้เวลาทาซานโหนผ่านมาเคยเอาปืนยิงไหมครับเคยเอาปืนยิงไหมครับ
ยังไปไปออกไอ้นั่นได้ไงวะ
ไอ้ยิงทาซานแล้วเหรอ
เรนิษราฝากเพลงใหม่แล้วก็ฝากอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยหน่อย
ฝากเพลงใหม่ของเราด้วยนะครับเพิ่งลงไปได้ประมาณ
ครับ
ห้า วันชื่อเพลงวันนี้เธอเก่งมากแล้วครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้ลงเพลงใน
ครับผม ครับ
YouTube แล้วแหละอาจจะแบบหมายถึงว่าลงลงนะแต่ว่าคือต่อไปก็จะปล่อยเป็นอัลบั้มทีเดียวแล้ว
ครับ รอให้เสร็จก่อน
อืม
ใช่ครับก็คือไปรอฟังอีกทีนึงเลยคือเดือนตุลา
แสดงว่าเพลงนี้เป็นเพลงทิ้งท้ายที่ก่อนจะเข้าเข้าอัลบั้ม
ทิ้งท้ายก่อนจะเข้าอัลบั้มใช่
ซึ่งถ้าอัลบั้มเนี่ยเราจะไม่นับรวมเพลงทั้งหมดมาเลยเป็น all new หมดเลย
ไม่รวม ใช่ใช่ใช่ครับ
ว้าว
โอ้คุณแม่น้องออนิว
ครับผม
ครับครับ
หมายถึงว่าใหม่หมดใหม่ทั้ง
อ่าอ่าอ่า
และอัลบั้มก็คือปล่อยช่วงเดือนตุลา
ตุลาใช่ครับ
ยังไม่ได้ระบุวันแน่นอน
ใช่ครับยังไม่ได้ลง
แล้วก็มี physical album ด้วยถูกไหมมีทั้งเทปมีทั้งซีดีมีทั้งไวนิล
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าอยากจองอย่างนี้ไปดูได้ที่ไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวดูได้ในเพจเรนิษราได้เลยครับเพจ Facebook เรนิษรา
อ่างั้นมาดูช่องทางเลยดีกว่า
อ่าเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย
ดูสิ อันนี้ไอจีวง
สลายจีวง
ใช่ครับ
อันนี้เพจ
วันนี้จะเก่งมากแล้ว
อันนี้เพจใช่ครับ
ครับเอ๊ะอันนี้ YouTube ไหม
อันนี้ช่อง YouTube ของวงใช่ครับก็อันนี้เป็น
อันนี้ช่อง YouTube ครับ
TikTok
อันนี้ ไอจีน้องตั้มนี่
จีผมครับ ใช่ครับ
ถ้าใครจะติดต่องานก็ไปดูในเพจได้เลย
ใช่ครับใช่ครับมีเบอร์ผู้จัดการอยู่ครับพี่ผู้จัดการ
อ่ะในใน ไอ จี ก็ได้อืม
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณเรนิษรามากน้องตั้มน้องสบายสนุกมากครับสนุกมากๆสนุกมากๆไว้มามาเจอกันอีก
ครับ สนุกครับ ครับ
โอเคเจอสัปดาห์หน้าทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดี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 ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ